สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคำทำนายนะคะ คำทำนายนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนาะ สิ่งที่คาดหวังนะคะ แนวคิดกำลังใจนะคะ เผื่อใช้เป็นแนวทางในการวางแผน next step ต่อไปของคุณเนาะ หรืออาจจะฟังเพื่อความบันเทิงใจนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำนายนะคะ ในคอนเทนต์นะคะ เมื่อต้องห่างกันนะคะ เขาคนนั้นนะคะรู้สึกอย่างไรนะคะ และเขาเป็นอย่างไรนะคะสำหรับคอนเทนต์วันนี้นะคะ เรานึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าเมื่อต้องห่างกันกับเขา เขาเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาแรนดอมเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการจะเปิดไพ่นะคะ ทักมาที่เพจนะคะ ยินดีที่จะให้บริการและคำปรึกษานะคะ ได้โปรดชี้แนะนำทางนะคะ ถึงเขาคนนั้น โปรดเปิดใจถึงเขาคนนั้นนะคะ เมื่อต้องห่างไกลกัน เขารู้สึกอย่างไร เนาะแล้วเขาคิดยังไงนะคะ กับการห่างไกลกันครั้งนี้นะคะ ขอไพ่ทำนายพร้อมทั้งให้คำแนะนำนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะ The Devil The Fool The Hierophant Oh The Judgment The Judgment ถ้าจากสิ่งที่ไพ่สื่อนะคะ The Devil เนาะมันอาจจะสื่อถึงว่า เมื่อเวลาที่ห่างไกลนะคะ สภาพแวดล้อมมันก็จะมีมีผลต่อเขาเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของแบบว่าบางทีการไปปาร์ตี้สังสรรค์ การไปแบบเฮฮาหรือว่าไปเที่ยวในสถานที่บันเทิงอะไรต่างๆนะคะ มันอาจจะทำให้เขารู้สึกแบบว่าเอ้ยมีอิสระมากขึ้นที่จะไปในในที่แบบนั้นเพื่อจะแบบไปผ่อนคลายหรือรีแลกซ์นะคะ แต่มันก็ไม่ใช่แบบ อ่าเป็นการที่แบบว่าเขาเรียกว่า ไปเริ่มต้นในความสัมพันธ์หรืออะไรต่างๆ แต่มันเป็นแค่การไปเพื่อความสนุกเท่านั้นนะคะ เพราะยังไงแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วก็คือเขาก็ไม่ได้คิดว่าการที่แบบไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้หรือว่าไป ในสถานที่แบบบันเทิงหรือแบบในสิ่งที่มันอาจจะมีแบบในเรื่องของยั่วยุอะไรต่างๆนะคะ เขาไปแค่ความสนุกเท่านั้นนะคะ ไม่ได้แบบรู้สึกว่าจะจริงจังอะไรเนาะ เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็ยังแบบว่ากลับมาอยู่ในที่พักหรือว่าที่เขาอยู่ยังอยู่คนเดียวนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พอนานๆไปเนาะเพราะเพราะว่าตัวเขาเองเหมือนต่อต้านเพราะว่าเราจะเห็นว่า The Judgment นะคะมันขึ้นมาคู่กันนะคะ ตัวเนี้ยนะคะหนึ่งหนึ่งก็คือเหมือนเขาแบบว่าเอ้ยเขาเองจะต้องซื่อสัตย์กับคุณนะคะ แต่อีกใจหนึ่งเขาก็เหมือนแบบว่ายังคิดว่าเอ้ยเขาเองเขาก็อยากทำเพื่อแบบ ชีวิตของเขาให้มันมีสีสันให้มันแบบว่ามีความสนุกในชีวิตมากขึ้นนะคะ เหมือนกับบางทีนะคะ ถ้ามันมีเฉพาะไพ่ตัวเนี้ยก็คือเขาอะอยากจะเป็นในสไตล์นี้ ก็คือทำเพื่อแบบเขาเรียกว่าซื่อสัตย์ต่อคุณ นะคะ ซื่อสัตย์ต่อคนที่เขามีใจ ซื่อสัตย์ต่อคนที่เขาคบหาดูใจ แต่อีกใจหนึ่งเขาก็แบบว่าเอ้ยเขาก็แค่ไปเที่ยวสนุกสนาน แต่คือไม่ได้แบบว่าจริงจังหรืออะไรกับ อ่าคนที่เขาไปเจอสิ่งที่เขาไปเที่ยว คือเหมือนกับแบบว่า ถ้าพูดง่ายๆตามสิ่งที่ไพ่สื่อนะคะ ในช่วงที่ห่างไกลกันนะคะ เขาก็แบบอาจจะมีแบบไปเที่ยวนู่นนี่นั่นบ้าง ปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ ก็คือมันเหมือนกับเป็นสิ่งอะอบายมุขอะไรต่างๆเนาะ แต่ว่าไม่ได้ไปเพื่อแบบว่าเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่อะไรกับสิ่งสิ่งนั้น ไปแค่ความสนุกเท่านั้นนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วตอนกลับมาก็คือเขาก็กลับมาที่พัก เขาก็ยังอยู่คนเดียวนะคะ นั่นหมายถึงว่าคือมันก็จะมีแบบว่า คือไปเพื่อความสนุก แต่ก็คือไม่ได้แบบว่าคบเพื่อจริงจังนะคะ แต่มันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เขาทำก็คือแบบว่าเอ้ยเขาก็อยากหาอะไรเพิ่มเติมให้กับชีวิต แต่ไม่ได้จริงจังกับคนที่เขาไปเจอกับสิ่งที่เขาไปเจอนะคะ อันนี้ก็คือในสิ่งที่ไพ่สื่อนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าในช่วงที่ห่างไกลกันเขารู้สึกยังไง เขาคิดยังไงนะคะ ในช่วงที่ห่างไกลกันเขาก็อาจจะมีบ้างนะคะ ที่แบบไปเที่ยวปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ แต่ไปเพื่อความสนุก ไม่ได้คิดจะจริงจังหรือว่าเริ่มต้นกับสิ่งสิ่งที่เขาไปเจอกับคนที่เขาไปเจอกับคนที่เขาไปสนุกปาร์ตี้ด้วย เพราะสุดท้ายการกลับมาของเขาก็คือเขาก็ยังอยู่คนเดียวนะคะ เพราะลึกแล้วเขาก็เหมือนเขารู้สึกว่าเออเขาก็ซื่อสัตย์ต่อคุณอยู่นะ แต่ที่เขาไปก็คือเพื่อความสนุก เพราะว่าไม่ได้จริงจัง มันก็เป็นเหมือนกับสไตล์ที่แบบว่าเอ้ยต้องหาอะไรให้กับชีวิตนะคะ อันนี้ก็คืออ่านตามหน้าไพ่ที่ไพ่สื่อเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าโดยรวมนะคะจากการเปิดไพ่ช่วงที่ไกลกันก็อาจจะมีไปเที่ยวบ้าง แต่ไม่ได้จริงจังกับสิ่งที่เขาไปเจอนะคะ พอเขากลับมาเขาก็ยังออยู่ลำพังอยู่ในบ้านอยู่ในห้องตามลำพังของเขาแหละนะคะ เพราะเขาก็ยังมองว่าเขาก็ต้องซื่อสัตย์กับคุณ แต่อีกมุมนึงเขาก็แค่ว่าไปเที่ยวตามภาษาที่แบบเพื่อเติมความสนุกให้กับชีวิต เพราะว่าไม่ได้จริงจังเหมือนกับแบบเที่ยวแค่ผ่านๆเท่านั้นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ